สวัสดีค่ะพบกับน้องมะลิอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องมะลิไปซื้อขนมมานะคะ เป็นขนมไทยที่หอมมากๆเลยค่ะ ชื่อว่าพกาทองนะคะ นี่ อันนี้น้องมะลิ <laughs> เมื่อกี้นี้น้องมะลิเอาออกมาจากตู้เย็นมันเลยเป็นอย่างนี้ แต่ว่า
ผกากรอง
ผกากรองค่ะ แล้วก็เปิดออกมาใช่ไหมคะ เราจะมาลองดูนะว่ากลิ่นจะเหมือนกันไหม หอมมากเลยค่ะ กลิ่นเหมือนพวกมิ้นท์นะคะ ออกดอกไม้ดอกไม้สบู่หน่อย แล้วเราจะมาดูสีส้มกันนะคะ สีส้มจะเหมือนกันหรือเปล่าเอ่ย สีส้มก็กลิ่นเหมือนแครอทนะคะ แต่ว่ากลิ่นหอมมาก โอเค สีม่วงกลิ่นเหมือนดอกอัญชันน่ะค่ะ อันนี้กลิ่นเหมือนดอกเข็ม แล้วเราจะมาลองชิมดูนะคะ เหมือนมันครีมนะคะ แต่เขาทำสวยมากน้องมะลิไม่กล้ากินเลยมันอร่อย โอเคค่ะ แล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องมะลิขอตัวลาไปกินก่อนนะคะ เรามาดูรสชาติข้างในกันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง รสชาติข้างในนะคะ เหมือนเป็นถั่วค่ะ นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ คือเป็นไส้อย่างนี้คือดีมากเลยนะคะ เป็นถั่วละเอียดละเอียดเลย นี่ค่ะ ถั่วค่ะ แล้วก็ เป็นอย่างนี้นะคะ แต่ว่าผกาทองนะคะ ตัวนี้ ถ้าไปซื้อตามพวก มันจะแพงนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันทำยากมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เขาทำเป็นเหมือนช่องๆ เหมือนดอกกุหลาบค่ะ อันนี้เป็นผกาทองแบบที่เป็นดอกแบบนี้นะคะ แต่มันจะมีดอกที่สวยค่ะ แล้วเพื่อนๆเคยกินกันไหมคะ น้องมะลิเพิ่งกินเคยกินครั้งแรกเลยค่ะ แล้วอร่อยมาก อันนี้น่าจะซื้อแถว แถวอะไรไม่รู้ค่ะ เยาวราชนะคะ
อยุธยา
เอาไม่รู้ น่าจะซื้อแถวอยุธยาค่ะ โอเคค่ะ และสำหรับ <coughs> คลิปวิดีโอนี้น้องมะลิขอตัวลาไปกินต่อนะคะ แล้วก็อร่อยมากเลย จัมเบ้มานี่